หิวไส้กิ่วแล้ว ที่นี่มีอะไรบ้าง หู อันนี้ดูดี เลี่ยนไปหรอ อันนั้นล่ะ เอ่อ เข้าใจ ทุกอย่างโอเคไหมครับ เรามีอะไรที่ไม่อยู่ในเมนูด้วยนะครับ อู้ ขอบคุณ
Challenge ร้อยชั้นหรอโอ้โหอันนี้สิน่าสนใจ ต้องรับคำท้าแล้วล่ะฉันว่า ฉันก่อนนะเฟรนช์ฟรายหรอ ดูท่าจะเพิ่งทอดใหม่ๆเลย ฉันกินหมดกล่องเลยแล้วกัน กลิ่นหอมยั่วยวนเชียว อันแรกดีที่สุดตลอด อันที่สองก็ไม่เลวนะ
ฉันอยากรู้จังว่าได้อะไร ข้างในต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่ๆ
เดวิด เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย เฟรนช์ฟรายร้อยชั้น อย่างกับเจอทอง ฉันพร้อมลุยแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวสักพักเจอกัน บนนี้หนาวแฮะ ว้าว สูงใช่ย่อยนะเนี่ย ถึงจุดสูงสุดหรือยังนะ ในเวลากินอาหารฉันแล้ว หา ไม่ง่ายนะเนี่ย อืม อร่อย
เจ้าลูกบอลโง่ อย่ามาล้ำน่านฟ้าฉันนะ
เกิดอะไรขึ้น อ้า
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพื่อน
อ้า ฉันว่าฉันต้องได้ของดี ชิ้นเดียวเองหรอ
ฮ่าฮ่ากินสองคำก็หมดแล้ว งั้นแปลว่าฉันได้เยอะกว่า อย่าว่ากันนะฮ่าฉันกำลังลอยอยู่ในทะเลปาเปโรนี่
เอ่อ โคลอี้
อะไร ฮะ แพรพิซซ่าฉันอยู่ไหนล่ะ เออใช่หวัดดีจ้ะปาเปโรนี่ เธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม หาแม่มาลูก หรือข้างนี้ดี ฉันว่าปากฉันยังไม่หมดล่ะ ดูนี่นะ
เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ
ฉันรู้ ปังมากใช่ไหมล่ะ เธอจะกินไหมเนี่ย
เฮ้ย
ก็เผลอเองช่วยไม่ได้
เซ็งเลย
ฉันก่อน ความปังอยู่ตรงนี้แล้ว ดูวิธีที่ฉันกินเจ้านี่นะ เห็นจานไหม ทาดา ลูกอมพร้อมให้หม่ำแล้ว สวยจัง เริ่มด้วยสีฟ้า อืม เธอได้อะไรล่ะ
เอ่อ ได้เจ้านี่มากองพะเนินเลย ว้าว เหลือเชื่อเลย ของฉันคนเดียวด้วย ฮือฉันจะต้องน้ำตาลจุกคอตาย
ลูกอมไปไหนล่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เวลาเธอโกรธนี่น่ารักนะ
โอเค เสียสติจริงๆแล้วเนี่ย เร็วสิ
หา หมดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ขำกลิ้งเลย
เดี๋ยวได้รู้กัน
โอ้โหเธอทำได้ไงเนี่ย
นี่แหละอย่างที่คิดไว้ไม่ผิด ลูกอมมาเป็นสิบสิบแถว ฉันเริ่มด้วยสีม่วงตลอด อืม
ฉันอยากลองกลนั้นบ้าง โอ้โหมันยากกว่าที่คิดแฮะ เธอก่อนเดวิด
มิ้นท์หรอ ปากฉันต้องเติมความสดชื่นแล้ว ฉันไม่เคยปฏิเสธมิ้นท์หอมชื่นใจ ให้กินหมดยังไหว ฮ่าฮ่าปากนี้พร้อมจูบแล้วล่ะ
แน่ใจหรอ โอ้โหฉันไม่เคยเห็นมิ้นท์มากขนาดนี้มาก่อนเลย
ปากเธอเย็นจัง เธอถูกหวยมิ้นแล้วล่ะ สวยจังเลย
ฉันมีลมหายใจที่หอมสดชื่นตลอดกาล หนักจังอะ
ยกขึ้นมาสิ
ต้องใช้กล้ามหน่อยนะ
ดูฉันนะ เร็วสิ ยกขึ้น
กล้ามมาเหนอ
ฮ่ามันหนักจริงๆนะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร ฉันพลิกแพลงได้ น่ากินจริงๆเลยอืมสดชื่นจัง
ใช่ไหมล่ะ
แต่ฉันยังกินไม่เสร็จ
เฮ้ย ไม่ใช่ซีเรียลนะโคลอี้
ไม่ใช่ก็ต้องใช้ ลมหายใจหอมสดชื่นมาก ฮ่าเย็นปากมากเลย เดวิดลมหายใจของฉันทำเขาเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวก็ละลายแหละเนาะ เปิดดูกันเลย ไม่โกรธนะเนี่ยเจอแบบนี้
อู้ฉันด้วย
ฉันสงสัยว่าเจ้าสิ่งนี้มีกี่แคลอรี่ ไม่ ไม่คุ้มกัน เว้นแต่ว่าฉันจะไม่กินให้หมดอัน ชิ้นเล็กๆจะแย่แค่ไหนเชียว อาจจะหั่นเล็กลงอีกนิด นั่นล่ะอันนี้ไม่แย่เนอะใช่ไหมอืมอร่อยนะเนี่ย
น้ำลายฉันสอแล้ว โอ้เย่สุดยอดเลย อันต่อไปเลย
เดวิด
ใช้ได้นะจุดนี้ แต่ฉันว่าฉันกินได้แค่นี้ อันที่จริง มาเอาไปเลยทุกคน โว้ว เอาล่ะ จัดไป ได้กินพอกันนะทุกคน ฉันก็ได้เพิ่มด้วย
เออสนุกเขาล่ะ พร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง ไม่เคยไม่อยากกินเจ้านี่เลย
เย็นเฉียบชื่นใจซะด้วย หมดกระป๋อง อืม สดชื่น
ดีใช่ไหมล่ะ ตาฉัน หา มันต้องมีอะไรสักอย่างในนี้ไม่ใช่หรอ ยังไงกัน หืม มีคนจะมาส่งของหรอ
โอเค เส้นตรงนี้ครับคุณผู้หญิง
อยากรู้จังว่าเป็นอะไร
ขอบใจ
เปิดดูเลยแล้วกัน ว้าว น้ำอัดลมเพียบเลย ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ฉันจะวางเรียงไว้ตรงนี้นิด ใส่เพิ่มตรงนั้นหน่อย เพิ่มอีกสองสามอัน นั่นล่ะ หอคอยน้ำอัดลมของฉัน ไม่น่าเชื่อเลย
มันสวยดีเลยล่ะ ขอแอบจี้ของเธอหน่อยได้ไหม
ไม่ เธอเห็นแก่ตัวนะเดวิด
อร่อยเวอร์ ชอบเอาของโปรดมาเรียงกันเป็นชั้นๆไหม ใครล่ะจะไม่อยากกินโดนัททั้งจานของตัวเอง อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆด้วยนะ จะได้ฮาไปพร้อมกัน ดูอันนี้หรือยัง กดติดตามช่อง ยูทูบ ของเราด้วย จะได้ไม่พลาดความสนุกของเรา